ถอยมาสดๆร้อนๆตัวนี้เขาบอกว่าหนังแท้โอ้โหโอ้ยสวยจริงสวยจริง สวยจึ้งมาก ถือว่าดี นี่หัวเหล็ก ใส่แล้วสูงขึ้นด้วยนะเนี่ยนี่ อ๋อนี่ก็เหล็ก นี่เป็นหนังแท้โอ้หนังสวยงานดีงานดี คุ้มราคาครับ1,000 กว่าบาท นี่เลย ซื้อมาเทสเองเลยนะ น้ำหนักก็ ไม่ถึงกับหนักมันก็ไม่ถึงกับเบาแต่มันก็โอเคนะเพราะมันทั้งหัวเหล็กทั้งอะไรเนาะ โอ้ใครอยากได้มาใช้มีไซส์นะตั้งแต่38ถึง40กว่าเลย สนับสนุนกันก็ กดที่ตะกร้าของเฮียนะ คนขายเยอะแหละคนรีวิวแบบ เก่งๆก็มี แต่เฮียรีวิวไม่ค่อยเก่งหรอกแต่เฮียเน้นเอามาซื้อใช้เองแล้วมันดีก็จะมาบอกต่อ แต่ไอที่ซื้อมาแล้วแม่งแบบ ไม่ได้เรื่องอ่ะกองแก๊งก็เยอะนะอันนั้นก็ไม่เอามาบอกต่อแต่อย่างเงี้ย ดีดีงานดีงานคุ้มราคาเคยซื้อ400กว่าบาทมา ในรูปแม่งโคตรสวยแต่ว่า พอเปิดออกมางานมันไม่ใช่อ่ะเรารู้อ่ะเราสัมผัสได้เรารู้แต่อันนี้งานโอเคงานได้อยู่งานดีอยู่ นะโอเคนะครับอันนี้1,000 กว่าบาทใส่ขี่มอไซค์ใส่เดินป่าใส่เข้าไซต์งานเป็น safety นะ ที่ตะกร้าเลยสนับสนุนกัน